I tried so hard and got so far. In the
สวัสดีกันด้วยนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเองนะครับตั้มคนติดดินนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับ ผมก็ ปิดเป็นเจ้าตัว KW 151นะครับ วันนี้ไป 20 ใบนะครับ ผมนี่มาอีกแล้วใบอยู่บนรถนะครับ ผม 10 ใบเนี่ยอยู่บนรถนะครับ ผมด้านหลังนะ แล้วอีก 10 ใบนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ ผมจะต้องแพ็คตัวนี้ก่อนแล้วต้องเอาตัวนี้ลงมานะครับ พี่ๆน้องๆนะผมจะเอาของลงแล้วนะครับ เห็นไหมครับพี่ๆน้องๆคือแบบว่าเป็นตัวที่ขายดีมากสำหรับเบสซับ 15 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นเหมาะกับงานภายในนะครับ ร้านอาหารหรือว่า outdoor indoor นะครับ ตัวนี้มันเล่นได้หมดนะครับ มันไม่มีจุดบอดนะครับผม ตัวนี้มันไปได้เลยนะครับผม ว้าว สวยนะครับผม แล้วก็นะครับผมพี่ๆน้องๆนะครับ ร้านเรานะครับก็จะเป็นไม้อัดภูเขาหมดเลยนะครับผม มาพร้อมกับหูจับ อย่างนี้นะครับ เป็นหูจับดอกไม้อย่างนี้เลยนะครับ พี่ๆน้องๆมันเดี๋ยวผมเอาใกล้ๆจะได้มองเห็นผมนะ นี่นะครับผมเป็นหูจับดอกไม้นะครับ ผมแล้วก็ตะแกรง ปั๊มให้ฟิลเตอร์ให้สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ผมไม่ได้ยิงน็อตครบนะครับ เพราะว่าเป็นร้านค้าแล้วก็เป็นร้านค้าที่น่ารักมากนะครับก็สั่งกับเราถือว่าบ่อยมากนะครับ วันนี้พี่เขา ปิดไปอีก 20 ใบนะครับ ก็ขอให้พี่เขาซื้อ ง่ายขายคล่องนะครับ ผมถ้าพี่เขาขายได้เราก็ขายได้นะครับ ต่างคนต่างมีผลประโยชน์นะครับ ก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะครับ ผมก็อุดหนุนบ่อยนะครับผม <laughs> ก็วันนั้นก็ปิดไปแล้วอีก10 ใบ แล้วก็มาทำเพิ่มอีก 10 ใบนะครับ ผมรอบนั้นก็เข้าไปก่อนแล้ว 20 นะครับ แล้วมาเอาอีกแล้วก็ 20 นะครับ ก็ถือว่า 40 ใบนะครับ พี่ๆน้องๆถือว่าขายดีเอา นะครับผมเพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นตู้เบสซับภายในคือเสียงดีมากนะครับ outdoor indoor นะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์มากแล้วก็อยากจะแนะนำมากนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับตัวนี้นะครับผมตัวนี้ผมได้ทำไปแล้ว 10 ใบนะครับผมตัวนี้แล้วก็มีลูกค้านะครับผมที่สอบถามผมเข้ามาว่าด้านในนะครับผม ด้านในผมได้ทำได้ใส่ใยไหมครับผมด้านในผมได้ทำการซับใยนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดู แกะเลย แกะเอาสดๆร้อนๆเลยนะครับ แล้วก็ดูด้วยนะครับผมจะต้องทำการซับใยนะครับ เพราะว่าจะได้เบสที่นุ่มนะครับ แล้วก็ มันสามารถลดแรงสะท้อนของดอกมาปะทะนะได้ครับผมปะทะไม้แล้วก็เด้งมาใส่หน้าดอกนะครับผม นี่มันมองเห็นไหมครับผมด้านในนะครับ ผมได้ทำการซับพรมนะครับ ผมซับพรมไว้อย่างดี แล้วก็มีเฟสปลั๊กนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นช่องระบาย ปลอดลมนะครับ มันก็มีเฟสปลั๊กนะครับ เราก็ได้ทำการวัดกราฟอะไรอย่างดีแล้วนะครับ ผมแล้วก็มาว่าเฮ้ยตัวนี้มันเป็นจุดบอดนะ เราก็มาทำเฟสปลั๊กใส่เบสมันไม่พุ่งนะ เราก็มาทำเฟสปลั๊กตัวนี้ใส่ลิ้นนี้ข้างในเนี่ยครับผมมันมองเห็นไหมไม่ใช่ว่าเฮ้ยคิดอยากจะทำเอาไม้ตัวนี้มาใส่แล้วเพื่อความแข็งแรงไม่ใช่นะครับผมตัวนั้นเป็นเพจปลั๊กนะครับเผื่อใครสนใจนะครับตู้เปล่าใบละ 2,700 บาทนะครับผม ตัวนี้นะครับตู้เปล่าใบละ 2,700 บาทนะครับ พร้อมใช้อยู่ที่ใบละ 4,700 บาทนะครับพี่ๆน้องๆนะครับตัวนี้นะว้าวสวยงามนะครับมาพร้อมกับตะแกรงให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นเบสที่ผมอยากจะแนะนำมากนะครับผมสำหรับว่าสายเล่นดนตรีสดหรือว่า folk song นะครับตัวนี้ก็แนะนำเลยเบสตัวนี้คือนุ่มแน่นกระซับนะครับผมตัวนี้ตอบโจทย์เลยร้านอาหารนะครับหรือว่าเราจะไป เปิดร้านอาหารเล็กๆที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ2ใบก็พอนะครับผมคุมร้านอยู่นะครับประมาณ10โต๊ะ15โต๊ะประมาณนี้นะครับผมว่าแนะนำเลยนะครับจากใจนะครับผมการใช้งานจริงๆก็มันก็การันตีได้แล้วนะครับว่าตู้ร้านเรานะครับขายถือว่าดีนะครับเป็นไม้อัดนะครับเป็นสินค้าที่แบบว่าขายดีมากนะครับ top one ของร้านเลยนะครับโน1นะครับตัวนี้กับเจ้าตัว KW 151นะครับตัวนี้ตู้เปล่าใบละ 2,700 บาทนะ ถ้าพร้อมใช้ก็ใบละ 4,700 บาทนะครับผมเป็นดอกโครงหล่อไว้คอย3นิ้วนะครับตัวนั้น800 วัตต์อัดให้เลยนะครับเป็นซับอินซีนะครับผม พี่ๆน้องๆเอาพอประมาณไหมครับผม <laughs> เพราะว่าผมจะต้องทำให้มันเสร็จนะครับทำให้เสร็จเพราะว่าลูกค้ามารับวันจันทร์นะครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะหยุดนะครับผมหยุดนะครับจะหยุดทุกวันอาทิตย์เลยนะครับผมวันนี้ก็อีก20ใบนะครับผม ถือว่า ขายดีนะครับผมก็ยิ้มเลยนะครับผมเนี่ยยิ้มได้ ไม่ใช่ผมยิ้มได้เท่าแก่ผมนะยิ้มนะครับแต่ว่าผมก็ ว้าเหวนะครับผม
ผมร้องไห้ตัวผมเหนื่อยตัว
<laughs> ผมร้อง
ใครเหนื่อยอ่ะ
ผมเหนื่อยเพราะว่าผมเป็นคนทำไงเท่าแก่เขาขายเขาได้ตังค์ไงผมไม่ได้ตังค์ ผมไม่ได้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เพราะว่าลูกค้า เขา
สวัสดีครับ
สั่งมากับเท่าแก่ไงเขาไม่ได้สั่งกับผมไงผมเลยไม่มีเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องนะเผื่อใครสนใจนะครับผมสั่งของกับผมนี่ได้ของแน่นอนนะครับผมเพราะว่าผมมีหน้าร้านนะครับแพนให้ดูซ้ายขวานะครับเพื่อ
เหรอ อัน อุ้ย
ตรงนี้ก็คือดูครับด้านหลังก็ลูกค้ามารับนะครับเป็นเจ้าเดียวนะครับผมเจ้าเดียวกันนะครับเป็นลูกค้าที่น่ารักมากนะครับ
เดี๋ยวมันจะพาพี่ปูร่วงดูแกโน้นไปพิงเยอะ
อะไรอยู่นะ
พี่เขามาแต่ละครั้งก็โอเคนะ
กระติมคืออะไร
ไปพิงลุง
ครับผมเขาก็ซื้อกับเราบ่อยนะครับ
พี่ปูไปพิงแล้วมัน
หรือว่าอุดหนุนกันบ่อยนะครับผมพี่ๆน้องๆพอประมาณนะครับผมเนี่ย
ล้มไปหัวทิ่มเลยนะ
ไม้อัดภูเขานะครับสีอะมิโนนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับเผื่อใครสนใจนะครับเป็นเบสที่
เอาอะไรใส่
ลงได้ทุกดอกนะครับไม่เลือกดอกนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงปั๊มนะครับผม
ไม่ ไม่ทูด
ของใคร
โครงปั๊มก็ออกดีนะครับตัวนี้เสียงแน่นแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเราทำออกแบบข้างในออกมาดีนะครับผมพี่ๆน้องๆเผื่อใครสนใจอยากเอาไปใส่ดอกโครง
ของ นู่นน่ะเนี่ยเขาที่ใส่ไวโอ วัวทำดู
เขาเอามาใส่ให้เหรอ
ปั๊มนะครับยิ่งเป็นดอกไว้สียิ่ง
ใส่เอง
very good
ใส่เอง
ดีจริงดีจริงดีจริงนะครับผม
ใครมาใส่ให้
ใส่เอง
ของดีจริงๆเลยมาแนะนำพี่ๆน้องพี่ๆน้องๆถ้าพี่ๆ
เอาจากไหน
มาจาก
น้องดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ
เนี่ย
อ๋อ
มาใส่
หรือว่ากด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับผม
ไปเอาได้ของพี่เขา เดี๋ยวก็ร่วง
อย่าลืมไปติดตามบ้านฟ้าผมด้วยนะหรือว่าจะไปติดตามบ้านแดงก็ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อหน้าต่อไปต่อหน้าต่อไป
อืม
คลิปหน้าต่อไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ